วณี เลาหเกียรติโผล่ออกสื่อในวัย 101 เพจดาราภาพยนตร์เผยภาพคุณวณีอายุ 101 ปี เจ้าของตำแหน่งนางสาวสยามคนที่สองมีคนเจอตัวที่โรงพยาบาลเทพธารินทร์พบว่ายังสวยสง่าและแข็งแรงมากๆสมกับเป็นเจ้าของตำแหน่งนางสาวสยามสำหรับคุณวณีสมประสงค์สกุลเดิมเลาหเกียรติหรือชื่อเดิมว่าเอเวอลีน เลาหเกียรติเป็นนางสาวสยามพ.ศ. 2478 โดยคุณวณีได้ประกวดและผ่านการคัดเลือกจากจังหวัดพระนครให้เป็นนางสาวพระนครในวันแรกของการประกวดและเข้าเป็นตัวแทนของการประกวดนางสาวสยามซึ่งคุณวณีก็ได้รับตำแหน่งนางสาวสยามคนที่สองต่อจากกัญญาเทียนสว่างได้รับการสวมมงกุฎโดยหม่อมกอบแก้วอาภากรณอยุธยาในปีพ.ศ. 2480 วณีและวงเดือนนางสาวสยามคนที่2และ3ได้เข้าร่วมการประกวดนางสาวสยามอีกครั้งในปีดังกล่าวโดยคุณอรสมได้บรรยายรายละเอียดการคัดเลือกนางงามสมัยนั้นว่ามีเกณฑ์คัดเลือกอย่างละเอียดโดยกรรมการพิจารณาจากรูปทรงผิวเนื้อเล็บฟันหลังเวทีมีการเปิดดูน่องแม้นางงามจะใส่ชุดไทยห่มสบายเฉียงนุ่งผ้าซิ่นยาวกลอมเท้าแต่กรรมการก็สำรวจละเอียดเพื่อเลือกเฟ้นคนที่งามจริงๆหน้าตาไม่มีการแต่งเติมเสริมแต่งเป็นที่มั่นใจได้ว่างามอย่างเป็นธรรมชาติแท้ข้อมูลนี้สอดคล้องกับปากคำของคุณวณีที่บอกเล่าประสบการณ์และที่มาของการเข้าประกวดครั้งนั้นสมัยนั้นทางมหาดไทยจะให้ข้าหลวงออกมาตามหาบ้านไหนที่มีลูกสาวสวยพอทางการมาเห็นเข้าก็จะขอให้ช่วยชาติร่วมฉลองงานรัฐธรรมนูญตอนเข้าประกวดนี่เตรียมตัวล่วงหน้าไม่นานการทำนุบำรุงร่างกายก็เป็นไปตามปกติเพราะเวลานั้นยังไม่นิยมการบำรุงร่างกายแบบสากลนิยมกันหลังจากได้รับตำแหน่งนางสาวสยามมาแล้ว 4 ปีเธอได้เข้าพิธีสมรสกับนายแพทย์มานิตสมประสงค์แพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชขณะมีอายุได้ 20 ปีโดยทั้งคู่มีลูกสาวทั้งสิ้น 3 คนได้แก่จันทิมาอรนพพรและดนัยศักดิ์ในปีพ.ศ. 2557 ขณะมีอายุได้ 93 ปีวณีมีความสุขกับลูกหลานเดินทางไปพำนักที่สหรัฐบ้างบางโอกาสสามารถเดินเหินได้ดีและมีความจำที่ดีเยี่ยม